สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Luariel นะครับ ที่มีชื่อว่า Blushing Blossom Luariel นะครับ โดยสกินนี้นะครับจะได้มาจากการซื้อฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบ ฝา แล้วก็สะสมแต้ม เสร็จแล้วเอาแต้ม สิบ แต้มนั้นนะครับ ไปแลกบวกกับตังค์เพิ่ม สองร้อยหกสิบเก้า บาท รวมๆแล้วคุณจะเสีย สามร้อยหกสิบเก้า บาท เพื่อแลกสกินนี้ของ Luariel มาเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมพูดไปเนี่ย คือสกินนี้ของ Luariel ไม่มีเอฟเฟกต์สกินเนาะ เพราะว่าที่ทุกคนเคยรีวิวกันอะคือมันไม่มีเอฟเฟกต์สกินใช่ปะแต่ว่าตอนนี้นะครับ จี เอ็ม นั้นได้เป็นการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ จริงๆผมคิดว่ามันมีเอฟเฟกต์สกินแต่แรกก็แหละ แต่ว่า จี เอ็ม เพิ่งเอามาใส่นั่นเองนะ เพราะช่วงแรกที่คนไปแลกกันเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์สกินเว้ย แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์สกินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าสวยไหมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ไปดูกันเลย let's go และนี่นะครับก็คือสกินของ Luariel นะครับที่มีชื่อว่า Blushing Blossom Luariel นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสกิลหนึ่งนะครับ เป็นสีชมพูนะฮะ อันนี้เป็นสกิลสองนะครับ นี่ถือว่าโมเดลใช้ได้นะสกิลเอฟเฟกต์สกินเนี่ย อันนี้เป็น Ultimate Skill นะครับ เป็นรูปหมีมีมีแพนด้านะครับ สกินนี้เป็นสกินของ collab กับไอ้นี่เนาะ นี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเอฟเฟกต์สกิลของ Luariel Blushing Blossom Luariel เนี่ยสาวคาเลาะแรงเกินร้อยนะครับ นี่ทุกคนก็ดูเราเองว่าสวยหรือเปล่า คุ้มหรือเปล่ากับราคา สามร้อยหกสิบเก้า คูปองนะครับ ถ้าสมมติสมมติตีเป็นเงินเนาะแต่ถ้าไม่ตีเป็นเงินเนี่ยก็จะอยู่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถ้าไม่ตีเป็นเงินก็คือ สิบ แต้มบวกกับ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นบาทด้วยนะไม่ใช่คูปองด้วยนะนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าตีเป็นคูปองเนี่ยโอ้โห สามร้อย บาทก็ได้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบโห เกือบห้าร้อยอ่ะ เกือบห้าร้อยคูปองอ่ะ <laughs> โอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Effect Skin ทุกคนคิดเห็นยังไง คิดว่าสวยหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมนะครับ คิดว่า Ultimate Skill เนี่ยสวยดีนะครับ สกิลหนึ่งก็ถือว่าโอเค แล้วก็สกิลสองก็ถือว่าโอเค แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะสำหรับสกินนี้นะ เพราะว่าไอ้พวก Limited สีม่วงเงี้ยมันไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปอยู่แล้วนะครับ จี เอ็ม เขาแบ่งชัดเจนเลยนะว่าสกินอ่าตาโลโก้แบบไหนมันจะมีเอฟเฟกต์สกินแบบไหนไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะครับ อย่างเช่น Limited สีม่วงกับ Limited สีส้ม หรือว่าอ่า regen นะครับ จะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับบอหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ skill สอง ชวบ สำหรับไอ้พวกเอฟเฟกต์ skin เนี่ยผมถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ มันก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าว้าวอะไรขนาดนั้นก็ไม่ว้าวขนาดขนาดนั้นนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบกันบ้างนะครับ ส่วนตัวผมก็โอเคนะแบบว่าพวกเอฟเฟกต์ skin อะไรอย่างงี้มันดูชัดดีนะมันดูชัดดีนะครับ อืม ถ้าเปิดสุดอะนะ detail มันเยอะแยะดีมากๆนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับ โอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะ พี่มีเกมอะไรมาแนะนำไหมครับ ที่ไม่ใช่ Free Fire พับ จี ขอที่มันสนุกสนุกนะครับนะครับ ก็มีคนแนะนำผมไปสุ่มมาแล้วครับเจ็ดครั้งเสียไปห้าคูปองได้ skin ขวาครับ โอ้โหดีจังวะ พี่คิดจะเอา skin ไหนคุ้มระหว่างฉีกับทอนนะครับฉีดิโอ้โหฉีอยู่แล้วนะครับ หรือเปล่าวะ ทอนก็โหดนะทอนก็โหดทอนก็ได้นะแล้วแต่เลยเป็น main ตัวไหนเป็น main ป่าหรือว่าเอ้ยเป็น main offlane หรือว่า main ในนี่นะครับก็สามารถไปเล่นได้ถ้าเกมที่แนะนำนะครับผมแนะนำเป็นตอนเนี้ยถ้าเป็นในโทรศัพท์นะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับก็มี Dead by Daylight นะครับที่เพิ่งโหลดมาแล้วก็มีอ่าถ้าเป็นเกมออฟไลน์นะมี Stardew Valley นะครับเกมปลูกผักนะครับหรือว่า Sausage Man ก็ได้นะครับลองไป search ดูนะครับลองไป search ดูนะพวกเกมปลูกผัก Stardew Valley นะครับพิมพ์ภาษาไทยก็ยังไงขึ้นนะครับแล้วก็อ่าอะไรวะอีกเกมหนึ่งผมลืมละ <laughs> Dead by Daylight นะครับลองไปเล่นดูสองเกมนี้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับประมาณนี้เลยนะสวัสดีคุณมันไม่ใช่ด้วยนะครับนะครับในจอนี้ไม่ค่อยคุ้มนั่นแหละครับไว้รอกิจกรรมวงแหวนเวทดีกว่านะสะสมของพี่ท่านสูงไว้ก่อนนะหายจากโควิดไวๆนะครับนอนพักผ่อนได้เยอะนะครับ ถ้าผมมองว่ามันคุ้มครับผมแล้วคูปองได้สอง skin อย่างว่าแหละคุ้มแต่ละคนไม่เท่ากันถูกต้องครับคุ้มแต่ละคนไม่เท่ากันนะ นะครับสำหรับคุณมาชีวิตเขาอาจจะแบบว่ามีทางเลือกที่คิดว่าเอ้ยถ้ากูสะสมนี่กูจะได้เลยนะครับเลี้ยงสูงแบบเดียวได้คุ้มกว่านั่นเองนะครับสวัสดีคุณเอสนิวนะครับหายไวครับผมคุณเอสนิวมาคนแรกนะครับย้อนกลับ สวัสดีคุณณัฐวัฒน์ด้วยนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะสวัสดีคุณอาร์โทเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณซิริโอสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับวันนี้คุณชลทานนะครับมาเติมเกมกับผมเก้าสิบบาทนะขอบคุณคุณชลทานมากๆนะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมนึงเป็นกิจกรรมกล่องวันแม่สุดพิเศษนะครับสวัสดีครับเสียงดีขึ้นได้เยอะนะครับตอนนี้เสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วแล้ววันนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นครับค่อยๆดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็ตรวจโควิดเนี่ยก็ไม่ ไม่อะไรเลยยังเจออยู่เลยนะครับยังเจอโควิดอยู่เลย แม่งแต่ว่าตอนนี้อาการก็ถือว่า ดีขึ้นแล้วแหละนะครับดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีแบบว่าผมว่าผมก็ยังไข้อยู่ยังปวดหัวยังอะไรอยู่นะครับแล้วก็เริ่มมีอาการเบื่ออาหารแล้วตอนนี้นะครับกิจกรรมนี้หนีไปทุกคนนะครับชอบหน้าปกจังกิจกรรมนี้ข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือเผื่อเราได้ skin ของคุ้มข้อเสียนะครับยังได้ดอกมะลิสะสมไว้แลก skin ตามมาที่กิจกรรมบอกนะครับหายไข้เร็วๆนะครับขอบคุณมากครับอ่ามันถ้ามันซื้อเนี่ยก็จะเหมือนตกดอกละเก้าบาทเนาะสำหรับไอ้นั่นนะครับทำไมพี่ไม่สอนเล่นตัวถนัดลงห้าห้า rank บ้างครับพี่ผมจะได้นำไปใช้นะผมชอบดูคลิปพี่สอนเล่นตัวนั้นตัวนี้นะครับสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับคุณโจเซฟเนี่ยเล่นเป็นตำแหน่งอะไรครับ offlane หรือว่าเลน carry หรือว่าเล่น mage นะครับตัวตัวตอนนี้ผมแล้วเรื่องของผมเนี่ยแล้วแต่ช่วงนะบางช่วงผมก็ชอบเล่นป่าบางช่วงผมก็เล่น offlane บางช่วงผมเล่น mage เล่น carry แต่ช่วงนี้คือผมจะเล่น offlane นะครับเพราะว่าคนที่เล่นซูก้าเนี่ยเล่นซูก้ากันเยอะมากแล้วผมก็จะเอาพวกโอเมนเนี่ยโอเมนมันตัวมาตรฐานมวลชนอยู่แล้วสมมติเราเลือกถูกตาเราจะสามารถสู้แบบว่าสู้ได้ง่ายเลยนะแยกดันได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนนะเราเลือกเป็นฟอไอโอเมนมาแล้วเราไม่ยอมแบนฟอร์เรนเราจะเล่นลำบากนะครับซึ่งเทคนิคที่ผมใช้ได้คือผมจะเล่นเป็นพวกตัวแข็งอะโอเมน ทาร่า offlane นะครับโอเมนทาร่าสองนี้เป็นตัวแข็งๆเนี่ยเน้นยืนเลนแล้วก็เน้นแยกเลนดีๆนะครับประมาณนี้แหละถ้าตัวที่ผมเล่นนะก็จะมีสมมติแบบว่า ตาไหนที่พี่เพื่อนผมเนี่ยปล่อยฟอร์เรนมาผมก็จะหยิบเป็นเรียวมานะครับไม่งั้นก็ไม่ได้สู้ได้หรอกแต่ว่ามันตัดเลือดได้ตอดได้อะไรเงี้ยมันเป็นตัวทำจังหวะนะครับแบบว่าเราไปแทงจึ๊กแล้วก็ ฟันแทง ulti แล้วก็ออกออกอะไรเงี้ยประมาณนี้นะมันผิวดีนะครับพูดเยอะแล้วช่วงนี้ <laughs> สวัสดีคุณยาก็เซเว่นด้วยนะครับพี่เล่นเก่งจังเลยนะครับโอ้โหธรรมดาฟุกครับผม <laughs> สวัสดีคุณซีเรด้วยนะครับสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยครับสวัสดีคุณ ชลทานด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบทั้งสองคลิปเลยนะครับคลิปก็ยอดวิวแค่ร้อยกว่าเองนะทุกคนก็ดูคลิปนี้จนจบนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่าหนึ่งสามนะครับแล้วก็เต็มสิบให้คะแนน skin นี้เท่าไหร่นะ skin ของ Luariel นะเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมผมให้ที่ หกจุดห้า เต็มสิบนะมันสวยดีแต่ว่าราคามันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับมันก็ราคาประมาณสามร้อยหกสิบเก้าบาทนะตีเป็นบาทเลยนะครับสามร้อยหกสิบเก้าบาทเป็นอย่างต่ำเพราะว่า เอ็ม ร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะมีขวดสิบบาทขวดสิบสองบาทแล้วขวดสิบห้าบาทเนาะสมมติแบบว่าคุณไปคิดอะไรคุณเลือกถูกที่สุดก็เอาขวดละสิบบาทมานั่นเองนะครับก็จะนี่กว่าเนาะ ประมาณนั้นเลยนะกับราคาสามร้อยสิบเก้าผมคิดว่ามันแพงไปนะสมมติมันเป็นแบบว่า มันถ้ามันทำมาคุ้มๆอย่างเช่น skin ของเซริก้าเนี่ยผมว่าโอเคนะ skin เซริก้าสีฟ้าเห็นปะนะประมาณนั้นผมว่าโอเคอยู่สวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าเติมมากๆนะครับประมาณนี้เลยให้ หกจุดห้าเต็มสิบนะใครให้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ได้ว่ามาคอมเมนต์ทั้งสองคลิปเลยนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์มีคนมาพูดคุยกับเรานะครับถึงยอดวิวจะแค่หนึ่งร้อยเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจนะผมใจแค่ยอดคอมเมนต์แล้วก็ยอดคนที่คุยกับผมนะครับก็คือทุกคนนี่แหละที่มาพิมพ์กันดูจบอะไรพวกเนี้ยนะขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันในเพจสองเจอกันนะผมบ๊ายบาย